ประสบความสำเร็จในชีวิตเพื่อให้เงินและงานวิ่งหาเรา เราต้องมี mindset ที่จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของวงการเท่านั้นครับ เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ จะไม่มองหาเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก หรือเบอร์ถัดๆไปครับ คนส่วนใหญ่จะหาแต่เบอร์หนึ่งเท่านั้นครับ เพราะเขาจะรู้ว่าคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของวงการจะมีความรู้ มีความสามารถ เป็น expert ด้านนั้นๆ และเวลาที่เขาเจอปัญหา เจออุปสรรค หรืออยากพัฒนาตัวเองในด้านนั้นๆ เขาก็จะหาคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ วันนี้นะครับ หากเราอยากเป็นนักการตลาดนะครับ หรืออยากพัฒนาตัวเองด้านการตลาดให้มีความรู้ความสามารถหรือเก่งขึ้นนะครับ เราก็อาจจะมองหาฟิลิปคอตเลอร์ครับ เพราะฟิลิปคอตเลอร์นะครับ ถือเป็นบิดาของนักการตลาด ไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดๆ ที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเช่น เอ็ม บี เอ ก็จะเอาความรู้หรือเนื้อหาต่างๆที่ฟิลิปคอตเลอร์คิดค้นมา เพื่อมาเป็นหลักสูตรและสอนคนที่เรียนการตลาดครับ นี่แหละครับ ถ้าเราเป็นเบอร์หนึ่ง เราจะมีโอกาสต่างๆวิ่งเข้าหาเรา เราจะกลายเป็นคนร่ำรวยได้ครับ และเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้เราเป็นเบอร์หนึ่งของวงการก็คือ เราต้องโฟกัสที่เป้าหมายครับ เราต้องโฟกัสถึงจุดหมายของเรา เราจะไม่มองคู่แข่งครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าเราวิ่งแข่งนะครับ การวิ่งแข่งเนี่ยก็จะมีรูปประจำตัวของแต่ละคนใช่ไหมครับ คนที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เขาจะไม่มองซ้าย ไม่มองขวา เพื่อดูคู่แข่งข้างๆ เพื่อดูเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้าครับ แต่เขาจะมองที่เป้าหมายเส้นชัยของเขา ว่าทำอย่างไรเขาถึงจะไปถึงเป้าหมายได้ไวที่สุดครับ ดังนั้นนะครับในวันนี้หากเราอยากเป็นเบอร์หนึ่ง เราต้องโฟกัสที่เป้าหมายนะครับ โดยการสร้าง passion สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าของเรา ไม่ใช่มองหาคู่แข่ง แต่มองที่ลูกค้า เน้นที่การแก้ปัญหาให้ลูกค้า ถ้าเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้มากเท่าไหร่ เราก็จะสำเร็จมากเท่านั้นนั่นเองครับ